มาแล้วครับรถซีแพ็ค แล้ว มา เทพื้นครับ ปรับปรุงบริเวณ พอได้ให้ ทีมงานได้พักได้อยู่ได้เซาครับ นักดนตรีก็ได้เข้ามา ซ้อมมาพักอยู่แถวนี้ครับ บริเวณตรงนี้ ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศเมื่อนี้ครับของ สถานที่บ้าน เพชรลำเพลินครับ เอาผู้ใดแผนก แผนกปาดปูน ปาดนาปูน เอามา สร้างเก่าบ่
ทางเก่าครับ
โอ้
ป่าน้ำทำไรเราก็ได้จับ
อันนี้นายสร้างอันนี้สร้างมาก
ว่าเฮ็ดได้สุอย่างตัวนี่
อันนี้ อันนี้สร้างขวาครับ
สร้าง สร้างยังก่อ
สร้างมากสิ
สร้างมาก อันนี้สร้างเป็น
อันนี้สร้างแม่งขวาครับเนี่ยที่นี่
โอ้สร้างแม่มเถอะ
อันนี้อันนี้สร้างบ้าน สร้างบ้านสร้างบ้าน สร้างบ้าน
เอาร่วมด้วยช่วยกันลูก
ไม่จะกินกับนอนเนาะ
กำลังปรับพื้นที่ครับ เหลือฟังนี่ครับ เดี๋ยวรถ รถไถกำลังจะดำเนินการ ในการปรับพื้นที่ต่อไป อ้าวช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ทางนี้ก็ตัดหญ้ายัง มีหน้าที่ตัดหญ้า โอ้แต่เช้าเลย เอาฮอดหมองนี้ก่อนอาจารย์
ครับ
หมองนี้ก็ยังเอาไว้ต่อไป ตามงบประมาณ
เอาทั้งทั้งหุ่นแล้วก่อน
<laughs> เออเอาพออยู่พอเศร้ากัน งบประมาณบ่หลาย ก็ค่อยเป็นค่อยๆไป
ก็อยู่ดอกมีสางอยู่ในโตอยู่
นั่นแหละได้สุยางว่า
ได้ตัวอย่างยังวะ
<laughs>
สายอัน
เก่งเนี่ยเด็กหน่อยเขาเนาะ
ผีจอปากกับอันสายเพชรตัญญานี่
<laughs>
เห็นได้หมดเลย
เออ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วลูกๆกันเลย
เก่งเก่ง
บ่ได้บอกเขาเลย
บ่แล้ว
เขาจัดการเองได้
ตื่นมาพากันถือเครื่องตัดหญ้าแต่เดิมผมเลย
อืม
กลัวรถไถสิมาเขาตัดได้หลายแล้วดิ
อืม เอาแต่เทเพื่อนเทเทแต่หมองนี้ก่อน
เอาทั้งหนากัน
ครับเอาทางนาก่อนเพราะว่าเฮาจะได้หมองอยู่หมองเซา
ตอนนี้เขาจังปลาจังยังเขา
หมองกินข้าวกินปลา หมอง พักหมองซ้อมได้สบายเด้ ต่อไปก็สิพัฒนาได้ก็จังว่ากัน ได้ล่ะโอ้ปล่อยตีนเลยบ่บ่ใส่บูทบ่ แบบนี้เลยเห็นบ่
ทีมงานตีนซอด
โอ้ทีมงานตีนสอด ฮะ ทีมงานตีนสอด เออ
ที่นี่เป็น
ปา
ทีมงานเพชรเทพพื้นครับ
ฮะ
ทีมงานเพชรเทพื้นเลย
เออ
เปลี่ยนจากทีมงานเพชรกันหนาเป็นเพชรเทพื้นครับ
ยืนเลี้ยงลาบซาปานนกง่อยสายไฟวะ <laughs> เออเนี่ย โอ้
แถวตรงจังหวัด แถวตรงแถวตรง
เออ ว่าน่ะ
ยังเหลือจะปูไหน
<laughs> เออ <laughs> ถ้ายังถ้ากินปูนบ่ <laughs> โอ้ โอ้
งานเพี้ยนเพี้ยนเพื่อน
<laughs> โอ้ ผู้ตัดหญ้าก็ตัดหญ้าอย่างเดียวผู้ ทางพุ่นก็ รถไถก็ลุยอย่างเดียว
พี่มาหาคิวเรือ
ฮะ
เรือบ่
เออก็สิเบิดนี่ล่ะบริเวณนี่ล่ะ
ลากเข้าไปข้างใน ไปแปะเอาหมองเดี๋ยวบ่งาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปรับใส่หัน
ปัญญาบุตร เรียบอาบุตร ว้า
หมอเพิ่งมี
บ้านเกี่ยวหาง บ้านเกี่ยวเพื่อนเหงาไป
โอ้ ฮะ
ขนาดม่วนขนาด
โอ้
ม่วนแห้ง
มวนบ่มวนบ่ ฮะ มวนบ่ตัดหญ้า
มวนค่ะมวนมวนมวน
ป้าตัว บ่ฟังฝ่าฟังไฟเลยมา
พอค่ะ ใส่อย่างเดียว
แดดแดดซะแล้วมาเบิ่งเอาแน่บรรยากาศป้าตัว
กับว่าใส่เสื้อกับว่าใส่นี่แม่จะมาเงินแต่
เจ้าบ่ย่านเจ้าขาวบ่
ว่ามากลัวค่ะ
<laughs> เจ้าบ่ย่านเจ้าขาวบ่
ว่ามากลัวว่ามากลัว
อันนี้ละเพชรตัดหญ้าโดยเฉพาะเลยของแท้พี่น้องของแท้
เออ หมดแล้วหมดแล้ว เคยไปเคยไปรับจ้างเฮ็ดแนวมื้อนี้บ่นี่
ก็บ่ว่ารับจ้างครับเฮ็ดของเจ้าของ
เฮ็ดของเจ้าของ
งานครับ เลยพ่อที่มีข้อมูลมาอย่างน้อยอยู่นะครับ
โอ้
ก็สิงามจังได๋ล่ะครับเอาพ่อดูได้เนาะครับเนาะ
พ่อได้นอนเกียกได้
ได้เกียได้ เดี๋ยวบางอันงามๆเฮ็ดเที่ยงเขาเฮ็ดประกวดกันที่เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง ฮะ
แต่ว่าอยากมาไป
อยากบอกไปอยู่วันทางโลกเจ้านั่นน่ะ
ไปขึ้นมันสียังเขาปากดีแล้ว ไอ้ตั้งโมเนี่ยเขาไปล่ามมันหุ่นนะไป
หาบ่หมา ว่าเดี๋ยวว่าเอา ตัวอยากกวดไปแห้งเลย
ถอดบ่ได้ ยกมันมาเอาเนี่ย
ไปเทโซ่ไปเพื่อต้นน้ำแปลกนะ
มาไปมาไป
ไม่กล้า
โอ้ตัวจะผสมได้เนาะ กำลังขั้นตอนโคเล่อยู่ตอนนี้
เราก็เลยอยู่เพราะว่า
โคเล่
น้ำมันกินทางใต้ ว่าตีนกบแล้วบอก ปล่อยมาเถิด
ตรงนี้ใช้น้ำนะบอกว่าใช้ยังน้อยบ่
น้ำมาสาดได้เอา
ฮะ
อีกเพียง
ศาสตร์มันเรื่องภาษาต้น
เพราะมันซุ่มซึนเพราะมันปูนมันดูดจับกันเอาที่เลยพอพอใส่ใบเม็ดบ่
ไอ้ปีกปีก กูน้ำมาสาดได้น้ำของอะไรมันแห้งนะ บอกว่าเห็นมันปูเนาะมันแห้ง
เฮ้ยพ่อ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 
โอ้ยเนาะ ไอ้มันกลับไปไอ้มาเพราะมันกูสิโหเลยจีบาเนี่ย เพราะมันกูเสียบกูก็จีเนาะมึงห้ามเด้อล่ะ มึงจะประกาศแปดก้อนซะหรือบ่เนี่ย
ถอยมาแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มีหอดกำลังใจมีหอดกองเชียร์ เอา ถือว่าเป็นการดำเนินการแล้วครับ ในการ ปรับพื้นที่ปรับบริเวณ เอาก็ถือว่าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ คือความคืบหน้าในการดำเนินการ ปรับพื้นที่นะครับอยู่บริเวณบ้าน พักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันครับ ทีมงาน ลูกๆทีมงานตลกและก็หลายๆคน สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ